ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมกลับมาที่สะพานข้าม เอ่อคลองชลประทานชัยนาทป่าสักใหญ่ที่มาจากอำเภอมโนรมมุ่งสู่ เอ่อแม่น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรีนะครับท่านดูนะครับน้ำเอ่อล้นตลิ่งถึงตรงนี้นะครับเมื่อก่อนผมยืนอยู่ข้างล่างนู้นนะครับตอนนี้น้ำสูงมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำได้ ล้นตลิ่งทำให้งานก่อสร้างตรงสะพานนี้นะฮะหยุดชะงักไปเลยนะครับโอเคอันนี้ให้ดูในเรื่องของน้ำกับสะพานนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่อยู่ข้างๆนี้นะครับว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับกับงานก่อสร้างนะครับผม ครับในส่วนของถนนสะพานที่อยู่ด้านข้างคลองชัยนาทป่าสักนี่นะครับตรงนี้คือคลองชัยนาทป่าสักครับตรงนี้คือสะพานที่ยังสร้างอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มขึ้นนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นถนนที่บดอัด เพื่อทำเป็นตัว transition นะครับ นี่เป็นน้ำ ตรงนี้เป็นสะพานที่ผมเดินข้ามตรงนี้เป็นลำน้ำอีกฝั่งหนึ่งที่จะไปจังหวัดสระบุรีนะครับผมกำลังเดินขึ้นไปบนสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ตรงฝั่งนี้เนี่ยเขาทำ abutment รอไว้แล้วนะครับซึ่ง ตัว abutment เนี่ยได้น้ำท่วมไปแล้วนะครับส่วนฝั่งโน้นไม่ต้องพูดถึงนะครับยังไม่ได้ทำเลยฮะ ตรงนี้สะพานข้ามคลองชลประทานชัยนาทป่าสักตัวใหม่นี่ยัง มีอุปสรรคเรื่องน้ำเป็นอย่างมากครับผมผมครับผมมองดูที่คราบน้ำนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนน้ำกำลังจะลดลงครับเป็นสัญญาณที่ดีว่าเรากำลัง เอ่อกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับตอนนี้ เล็กๆนี่นะฮะก่อนที่จะข้ามเป็น ทางรถไฟนะครับเขาก็ได้ทุบออกไปหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องสร้างใหม่กันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เป็นตัวเดิม ฮะตรงนี้ครับสะพาน เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสะพานเดิมนะครับที่ข้ามคลองตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็เขาก็ทำลายนี่ออกไปแล้วตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตรงส่วนของด้านบนสะพานข้ามรถไฟแล้วผมจะเดินไปดูตรงนู้นเลยนะครับทุกท่านจำได้ไหมครับตรงนี้คือสะพานข้ามทางรถไฟทางเดิมของ เอ่อถนนทางหลวงหมายเลขสามหกจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกปิด แล้วก็ได้ขูดเอาแอสฟัลต์ออกไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่คอนกรีตนะครับ ซึ่งคอนกรีตเนี่ยเราเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคอนกรีตเดิม คอนกรีตเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคอนกรีต หลังนั้นเขาก็มา pavement ที่หลังนะครับนะครับ เนี่ยคือคอนกรีตเดิมดั้งเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงเกือบกลางสะพานแล้วนะครับ นี่ฮะสะพานตัวใหม่นะครับตรงนี้เป็นสะพานที่เราข้ามทางรถไฟตัวสะพานตัวใหม่นะครับที่ใช้ข้ามทางรถไฟตัวนี้ที่จะวิ่งเข้าจังหวัดลพบุรีอันนี้เป็นสะพานตัวเดิมนะครับที่จะวิ่งเข้าจังหวัดลพบุรีตรงนี้คือสถานีบ้านป่าหวายนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นส่วนของถนนตัวใหม่เลยครับซึ่งจะไปตัดกับ ตรงโครงการรถไฟทางคู่นะครับ เดินไปถึงปลายสะพานนะครับเขาก็มีการทำตัว transition เพื่อเชื่อมต่อกับถนนที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ transition ตัวใหม่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้มีการทำตัวพาราเปตแล้วก็เป็นถนน วิ่งตรงไปด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาดูตรงนั้นมีสะพานอีกสองสะพานนะครับ ตรงนี้นะครับลงจากสะพานข้ามรถไฟมาหน่อยท่านจะมาเจอสะพานเล็กๆนะครับไปสังเกตก็ได้นะครับ มีสะพานอีกตัวนะครับตัวนี้กำลังสร้างใหม่อีกตัวหนึ่งข้ามลำน้ำอีกโอ้โหลำน้ำเยอะมากๆแถวนี้สาขาเยอะๆมากๆมากมายครับก็จะเป็นสะพานช่วงพาดไม่ไม่กว้างมากนะ ข้างหน้าอีกหน่อยนะครับจะเป็นส่วนของทางลอดนะครับ ครับเดินต่อมาเรื่อยๆนะครับเราเจอสะพานข้ามรถไฟเจอสะพานข้ามลำน้ำ ตรงนี้เป็น launching gantry ของโครงการรถไฟทางคู่นะครับตรงนั้นก็จะเข้าไปสถานีเว้นกลับนะครับตรงนี้เป็นจุดตัดของโครงการรถไฟทางคู่กับถนนเลี่ยงเมืองนะครับตรงนี้ด้านหน้าเรามีอีกหน่อยหนึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าอุโมงค์ทางลอดใต้สะพานนะครับไม่ได้ใช้ยูเทิร์นนะครับนะครับทางลอดตรงนี้ทางลอดเหมือนกับบริเวณวัดโคกลำพานเลยนะครับคือว่าใช้เป็นที่ยูเทิร์นกับรถ ใต้ถนนนะครับก็คือเขาจะทำเป็นถนนยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จะทำอุโมงค์ ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับรถทั่วๆไปที่เป็นรถ ที่มีความสูงมากนะประมาณสักสองเมตรห้าสิบหรือสามเมตรนะครับตรงนี้นะ อยู่ด้านใต้ถนนนี่นะครับตรงนี้เป็นตัว plank slab ที่เขาวางไป ได้ไม่นานเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเริ่มลงเหล็กนะครับแต่ส่วนที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็จะทำถนนเปิดถนนไปแล้วตรงนู้นถ้ามองมันดีๆตรงนั้นคือ สะพานข้ามทางรถไฟนะครับจะมีทำสะพานตัวเล็กอีกนิดนึงแล้วก็มา ตรงจุดนี้จะเป็นทางลอดแล้วหลังจากนั้นตรงไปเนี่ยก็จะเป็นจุดตัดโครงการรถไฟทางคู่และ โครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองนะครับเดี๋ยวไปใกล้ตรงนู้นดีกว่านะครับผมจะพาไป โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ตรงโค้งนี่นะฮะโค้งที่เป็นจุดตัดของโครงการรถไฟทางคู่และโครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีครับเราจะเห็นวิวที่สวยมากๆเลยถ้าท่านมาเดินกับผมนะตรงนี้รถไฟทางคู่นะครับวิ่งยาวปุ๊บถึงนู่นเลยตรงนี้เป็นรถไฟเออเป็นนี่เป็นถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่ง จริงๆโครงการทั้งสองโครงการเนี่ยทำให้จังหวัดลพบุรีมีความเรียกว่ายกระดับ ของเรื่องการจราจรกันครับโอเคตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็จะจบ การบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับงานโครงการก่อสร้างถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีในบริเวณ ของบริเวณคลองชลประทานชัยนาทป่าสักซึ่งมีน้ำท่วม มากๆเลยนะครับซึ่งทำให้การ ก่อสร้างสะพานตรงจุดนั้นน่ะชะงักไปเลยนะครับแล้วส่วนที่อยู่ด้านนอกออกมาก็ยังสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับก็มีความก้าวหน้าไปเยอะๆนะครับรวมถึงงานโครงการรถไฟทางคู่ก็สามารถ running ไปได้แล้วครับเนื่องจากฝนได้หยุดไปแล้วตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวไปแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ ครับสิ่งที่ผมถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจในสิ่งที่ผมเองรักก็คือการถ่ายภาพนะครับแล้วก็การทำวิดีโอออกมานะครับซึ่งผมเองอยากจะ express งาน construction ให้มันอยู่ในรูปแบบของศิลปะในการทำคลิปวิดีโอแค่อยากจะอธิบายเรื่องการทำคลิปวิดีโอในส่วนงานก่อสร้างให้อยากให้ ผู้คนที่สนใจกับงานก่อสร้างเนี่ยนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ดูความก้าวหน้าหรือ นวัตกรรมงานก่อสร้างต่างๆที่ผมได้พยายามถ่ายทอด ตั้งแต่วิธีการประกอบเรื่องการรื้อถอนรวมถึง การก่อสร้างจุดอื่นๆในจังหวัดลพบุรีที่ผมเองอยู่ใน ปัจจุบันนี้นะครับผมครับตรงนี้ very nice view เลยนะครับตรงนั้นเป็นจุดตัดรถไฟทางคู่และโครงการแห่ถนนเมืองตรงนี้เป็นทางที่จะวิ่ง ตรงเข้าไปตรงนั้นเป็น launching gantry นะครับตรงนั้นก็จะเป็นตัว cross beam ที่จะต้องพาดผ่านถนนวิ่งเข้าไปสู่จุดตัดรถไฟตรงจุดนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สะพานข้ามทางรถไฟที่จะวิ่งเข้าไปสู่จังหวัดลพบุรีครับขอให้ทุกท่าน ศึกษาเส้นทางแล้วก็แผนที่และท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีณวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ